นี่นะคะ จะเข้าไป Happy Birthday น้องสันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะ call หาแม่น้องด้วย เดี๋ยวให้ทางนู้นให้ทีมอ่ะถ่ายวิดีโอต่อให้ค่ะ แล้วก็ดิฉันผู้ที่ซึ่งเดินแกะเค้กค่ะ จะล้มตอนไอ้จะคว่ำตอนไหนไม่รู้นี่นี่แกะเค้กไม่ออก เพิ่งเรียนเสร็จแล้วก็แบบติดสาย คุยโทรศัพท์กับคนนั้นคนนี้คนนู้น แล้วตอนนี้กำลังเดินกลับไปที่เรียนแค่นี้นะคะ อีพี่มิ้นยังไม่ถึงเลย เพราะว่ารอกันไปรอกันมาค่ะ เดี๋ยวรอแกะแอบแกะกล่องก่อน พี่ทีมก็จะขึ้นไปเรียนกับพี่ป้อตอนบ่ายนะคะ แล้วก็อีพี่มินก็คือ รอพี่ทีมกลับมาแล้วก็ถามลูซี่ให้ว่าจุดเทียนได้ไหม แค่นั้นเพราะว่าจะซื้อเทียน จะซื้อเทียนเพิ่มอีกเกือบร้อยนะคะ แต่ก็เขาไม่ให้จุดเทียนก็เลย เราก็เลยเออไม่ไม่ซื้อเทียนนะคะ รอเอาเทียนไปกินโอเค ตอนนี้แกะ โอ้ขอโทษค่ะ กล่องมันเป็นแบบก๊อบแก๊บอะไรไม่รู้ข้างๆเนี่ย กลัว กลัวเค้กตก กลัวโทรศัพท์ตก กลัวทุกอย่างตก งงมาก ตึกเราอยู่นู่นนะคะ โอเค อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวขอหาแม่น้องก่อน Happy birthday แนวนอนได้ไหม Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday เยี่ยมหมดเลย Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. ดีเลยดีเลย กันนะคะบูจะถ่าย vlog นะคะ ในการแบบเอ้ยจะไปซื้อเค้กเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องเป็นไง เอ้ย ไม่ได้ถ่ายอะไรต่อเลย เราแบบเน้นโฟกัสอะนะคะอ่ะเป็นไงบ้างครับ
สุดยอดครับ ถือว่า
ที่สุดในใจเลยไหมเป็นไง
หวานใช้ได้
หวานแบบตาบอดหรือยัง หวานมากทุกสิ่งทุกอย่าง สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศดีมาก ๆ เลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Happy Birthday ค่ะพี่ซัน
ได้แล้วผมอายุสิบเจ็ดแล้วนะครับทุกคน
<laughs> สุดยอดเลยเลยที่สุดในใจอ่ะ วันนี้อากาศดีเราเลยจะไปแบบหาถ่ายรูปเล่นกันนะคะ เราจะไปเดินเล่นในเมืองนะคะตอนนี้อะดูบรรยากาศดีๆ ในเมืองของเราอะค่ะใบไม้เป็นสีเหลืองอ่ะนั่นไงนั่นใช่ อี เอ็กซ์ ใช่ไหมโอเค วันนี้เป็นวันแรกนะคะ หลังจากที่เรามาอยู่แมนเชสเตอร์อย่างยาวนาน เราจะมาลองนั่งรถ free bus เห็นสัญลักษณ์ตรงนั้นไหม ป้ายเล็กๆเป็น free bus นะคะ เดี๋ยว free bus จะจอดตรงนี้เราจะ
ทำไมของฟรีต้อง
นั่งไป
ทำป้ายเล็กด้วย วะ
Town Hall กันค่ะ Free bus หมายเลขหนึ่งที่เราจะไป เป็นไร เป็นไรบ้างไว้ก่อน <laughs>
อะไร
เราขึ้นจากตรงนี้
เนี่ย
ลงไปที่จึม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 จึ
ก็เอาอะไรเข้าปากอ่ะ
มอ้าวไม่รู้อ่ะว่าลงที่ไหนทำเป็นรู้จัก
คอสตาแล้ว
แมนเชสเตอร์ทาวน์ฮอลล์
เอ้ย นั่นแหละ นี่แหละนี่ไง
น้ำมันเดือดลิ้นแล้วพี่แบบ
John Dalton Street นะคะอ่าเราจะต้องโบกรถ
ไม่ชอบเลยอ่ะ
ถ้าเราไม่โบกรถ รถจะไม่หยุด Hello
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 Hola
Hiya
ฮายา
Hiya
แบบอังกฤษ
เราเหลือเวลาอีก ห้าสิบสอง นาทีใช่ไหม เราต้องใช้ GoPro เนี้ย ไป Town Hall กัน แล้วก็กลับมา แล้วก็ไปไหนต่อ อ่า Science Festival เอาเข้าไป เราจะพูดตัว V แบบ V นะคะ
The
V V V
The
V
อ้าว everybody follow the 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 พูดตาม Please
V V เราจะต้องพูดว่าอะไรคะ Festival
The festival Festival
เฮ้ย อันนั้น free bus หรือเปล่า ไม่ใช่ ฟรี เอ้ย free bus เหรอ ใช่ไหม บอกเร็ว ฉันมองไม่เห็น
เอานี้ไม่ต้องจ่ายเหรอ
ไม่ต้องจ่าย free bus Thank you. โอ้ย สวยจังเลย ถ่ายดูบ้าง
หรือว่าที่นี่มอไซค์มันแพงกว่ารถ
ใครก็ไม่รู้อาจัสติน
มาวางด้วย
ช่วย
เดี๋ยวเราจะอ่านให้ฟัง
เป็นอนุสาวรีย์ใครเอ่ย
The monument erected by public uh, subscription.
erected by เขาเป็นใคร เขาเป็นใคร อ่าเดินวนเป็นวงกลมก็ยังไม่รู้ เป็นลูกเสือ ค่ะ ลูกเสือ ที่ว่าเนี่ยเป็นลูกเสือสากล
เขาไม่จับมือขวา
ก็
ยื่นใส่มาจับมือสันมา
อ๋อแล้วอันนี้ก็เป็นลูกแก้วแห่งฮวงจุ้ยนะคะ แล้วก็เป็นน้ำตกนะคะ ไกด์ไกด์ อ้าวเป็ด
Little Mermaid อยู่
นกยืนบนน้ำได้อะ
เป็ดปะ เป็ดปะ เป็ดเหรอ เป็ดปะเนี่ย อ่ะคุณคุณปะมึงแล้ว Town Hall อยู่ไหนอะ
เฮ้ยนั่นไงจุดเอ่อ rendezvous ของนก
เอชบี ดี เอชบี ดี Happy Birthday นะครับ ขึ้นป้าย เอช บี ดี ซันสุดยอดอ่ะ
เกินมากแม่ซันส่งมาหรือเปล่า
ที่สุดในใจอ่ะ ซัน
ซัน
เราเป็นร้านโรเล็ก
สุดยอด
โชว์ท่าท่าเอานี่ยืนตรง เอช บี ดี แล้วก็โชว์ท่า
เร็ว
ที่สุดในใจ
ที่สุดในใจเลยซันสุดปังไปเลยอ่ะ เขารู้ได้ยังไงว่าวันเกิดเราอ่ะเว้ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วมันย่อมาจากอะไรก็
เอช บี ดี ไง I would take a portrait นะครับ
ถ่าย
ถ่ายจริง ป้าน้องเราหาทางไป town hall กันดีกว่า เราจะต้องเดินครับ อ่ะมีมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ที่จะสารภาพนะคะ
ครับผม
จะสารภาพกับน้องๆค่ะ
อะไร
ก็คือพาน้องนั่งรถวนจากทางนู้น ไปลงตรงนี้ แล้วก็พาน้องเดินวนกลับมาเป็นวงกลม <laughs>
เราต้องผิดกันบ้าง
ไม่ได้ผิดเราแค่อยากรู้ทางเฉยๆ
โอเค
สวยทางนี้สวยมากชอบ สรุป town hall ของเรานะคะก็คือ town hall สีขาว ถ่ายรูปกัน ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าโรงเรียนของเรานะคะ เอ็น ซี จี New College Group นะคะ Hello ของซันจะเป็นสร้อยเขาเรียกว่าเบจ
เอ่อเป็น
เป็นสีชมพูเนาะ
under eighteen
Under eighteen แต่ว่าของพี่มินจะเป็นสีม่วงก็คืออายุเยอะ
แต่คนที่อยากได้สีชมพูคือพี่มิ้นตอบว่า
เพื่อนนะคะของอีอีสักก็เขาจะเป็นคนที่เป็นไกด์พาเรานะคะ ไปเดิน วันนี้เราจะไปเดินที่ไหนนะคะ
มันคือ Science Festival นะครับ
ว้าว Science Festival
ซึ่ง มันอยู่ที่ไหนนะครับมันอยู่ที่ไหนนะครับ
ไม่รู้ครับ ไม่รู้อย่ามาถาม ไม่เพราะว่ามันมันเวลาเขาไง
Okay, now it's time to go. Yay, hi. เขาจะพาเราไปเดิน Science Festival ค่ะ อันนี้ไงเอ้ยอัพข้ามข้าม
เนี่ยพอถอดแล้วสบายเลย
ใช่ มันแดดร้อนไง เราก็เลยแบบร้อนเป็นธรรมะ อากาศดีนะคะ พี่จัสตินก็คือร้อน
ใช่ร้อนแล้วคือตอนแรกใส่มาหนามากเพราะว่าเมื่อเช้านี้หกองศา
เออ ใช่ เมื่อเช้า
ใช่เมื่อเช้าหนาวมาก
เมื่อเช้าอากาศเย็นมาก แต่ตอนนี้อากาศดีแล้ว
ใช่แต่ตอนนี้ร้อน
Yes วันนี้เราเดินไปที่ไหนไม่รู้ค่ะ Where Where will we go?
We are going to Science Museum. It's a festival where we can see different kind of activities in science.
Okay, it not sci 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 and an industry.
Yeah, yeah, science and industry. Yeah.
Oh,
Have you been there?
yes, we've been there.
Is it good?
Yes, it's good.
Then do you want us to take you?
น้อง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 
แต่ไม่ดีอ่ะ
ครับผม
พี่เพิ่งรู้ความจริงอะไรบางอย่าง ที่เมื่อวานเราถามไปแล้วตอนบุ๊กว่าใช่หรือไม่
ครับ
ใช่ไม่ใช่ เออ ตาตาบอดแป๊บนึงเออเออตาบอด เออ เราจะเดินยี่สิบนาทีไปไหนให้ทาย
อ๋อไม่เป็นไร
ให้ทายเราจะเดินไปไหนกัน
เราจะเดินเอ่อ
เราจะเดินไป
City Town Hall
เราจะเดินไป Science and Industrial Museum
อ้าว ขอร้อง
เขาบอกนี่ก็เลยถามว่าเอ้ยหรือจะไม่ไป เขาเพิ่งบอก
ใช่เราไปหมดแล้ว
จัสตินไปแล้วสองรอบ พี่ไปแล้วสองรอบ เหลือซันกับเคที่ยังไม่ไปสองรอบ
ไม่นะคะที่ร้านยังไม่ได้เข้า
อ๋อแต่ว่าเราไปหมดแล้วนะ
ใช่
สรุปตอนนี้นะคะ ไกด์ของเรานะคะ และของฉันนะจ๊ะ ก็จะพาฉันเดินไปที่ Deansgate จ้ะ อันนี้คือ Central Library คุณคุณไหม เฮ้ย เหมือนเพิ่งเดินมา คือไกด์ของฉันไม่รู้จักทางไปน้องเร็วๆเร็วรีบมา
เขาทำผมเหมือนเอาเหมือนกัน
ไม่รู้จักทางไปอะค่ะ ก็เลยจะให้พี่พาพาไปก่อน ว่าโอเค งั้นส่งฉันตรงนั้นได้ไหมอะไรอย่างงี้ก็เลยโอเค เดี๋ยวเดินไปส่งเขาแล้วเราก็ไปเที่ยวที่อื่นกันแล้วกันนะคะ
โอเค
เดี๋ยวเราเดินไปส่งไกด์ก่อนแล้วกันนะคะ
สรุปเขาเป็นไกด์จริงไหมครับพี่
นั่นน่ะสิงง <laughs> ขำมากสรุปว่าทริปวันนี้
ผิดหวังทั้ง Town Hall Science Festival
เยี่ยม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 งงไปหมด ตื่นเต้นมากนะแบบว่า อุ๊ย เดี๋ยวฉัน book ตั๋วให้ก่อนอะไรก่อน สุดปัง ซ้ายมือเป็นโรงแรมที่เอ่มเป็นโรงแรมที่สวยที่สุดในแมนเชสเตอร์ ไม่รู้สวยที่สุดขนาดไหนนะคะ แต่ว่าอดอล์ฟฮิตเลอร์แบบอยาก ไม่แน่ใจว่าอยากซื้อหรืออยาก bomb โรงแรมนี้ค่ะ มีประวัติกับฮิตเลอร์นะคะ โรงแรมนี้ มาถ่ายตอนที่มันเป็นแบบกลางคืนแล้วมันสวยๆ
รู้ไหมว่าอดอล์ฟฮิตเลอร์
และฝั่งนี้ก็เป็น Central Library นะคะทุกคนค่ะ ไกด์พามาดูความปังความจิ้งใจของโรงแรมนี้ คุ้นคุ้นไหม คุ้นปะ
นั่นไงเราอยากฝั่งนู้น
ทางนี้คุ้นคุ้นปะ โอเคค่ะ ตอนนี้ไกด์นะคะ ก็ได้นำไกด์ทัวร์นะคะ เราเดินมาแล้วนะคะ กลุ่มนั้นสี่คนนะคะ เราจะพาแขกสี่คนไปที่พิพิธภัณฑ์ที่เราเคยไปกันมาแล้วและเราแบบช่ำชองทานครั้งมากเลย
แม่นแล้วแม่นแล้ว
ใช่
Industry
เขานี่แหละเป็นเอ่อนักท่องเที่ยวส่วนเราเป็นคนท้องถิ่นนะฮะ
uh, Museum
ใช่ครับ
Science and Industry
หรือเรียกง่าย เรียกสั้นๆว่า ไซ
เออ
มิวอินนะคะ ไม่รู้ไซอินมิวมั้งคะไซอินใช่ไซแอนอินนะคะ อ่า เราพาไกด์มาส่งถึงที่ที่ Science and Industry Museum แล้วนะคะ นี่นะคะ museum ของเรา ไป สวัสดีค่ะ นี่เราเดินมาทั้งหมดกี่นาทีครับ
สามสิบนาทีเพื่อมาเข้าห้องน้ำที่นี่
ไปดิ แล้วเดี๋ยวเราไปนั่งรอที่ห้องนั้น นี่อ๋อเดี๋ยวเราพาเดินดูรอบๆนะคะ Science Science and Industrial Museum นะคะ ตรงนี้ก็ก่อนออกก็จะมี shop เนาะ